ตำรวจเรียกสอบผู้ต้องสงสัยแอบเปิดประตูระบายน้ำผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงเย็นของวันนี้ พันตำรวจเอกดุรกร สิทธิสมบูรณ์ ผู้กำกับสภ.สามโคกพร้อมร้อยตำรวจเอกจตุพร สอนวิทย์พนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนได้เชิญตัวนายเทิดศักดิ์ ศรีสมัครหรือเบียร์ อายุ 34 ปีอยู่บ้านเลขที่ 9809 หมู่ที่ 1 ตำบลบางโพเหนืออำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีมาทำการสอบปากคำเพิ่มเติมหลังจากก่อนหน้านี้ได้เรียกมาสอบในฐานะพยานไปแล้วครั้งหนึ่งโดยใช้เวลาในการสอบปากคำนานกว่า1 ชั่วโมงจากนั้นจึงได้นำพานายเทิดศักดิ์มาชี้จุดตามคำให้การโดยมีนายรัตนพล ดาวลอยหัวหน้าฝ่ายช่างกลโครงการชลประทานปทุมธานีและนายคณพศวัดอักษรหัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่1โครงการชลประทานปทุมธานีรวมทั้งนายประเสริฐใบม่วงอายุ 57 ปีคนดูแลเปิดปิดประตูระบายน้ำคลองบางนามาร่วมตรวจสอบที่แผงตู้ควบคุมไฟที่ประตูระบายน้ำคลองบางนาหลังจากนั้นจึงได้นำตัวนายเทิดศักดิ์กลับไป ทางด้านพันตำรวจเอกดุรกรสิทธิสมบูรณ์ ผู้กำกับสภ.สามโคกได้กล่าวว่าสืบเนื่องมาจากเมื่อกลางดึกของคืนวันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมาได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีผู้ไม่หวังดีแอบลักลอบเปิดประตูระบายน้ำคลองบางนาหมู่ที่ 1 ตำบลบางโพเหนืออำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ทำให้มวลน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาไหลทะลักเข้าสู่พื้นที่แนวเขื่อนชั้นใน เป็นเหตุให้ชาวบ้านที่อยู่บริเวณ เขื่อนชั้นในพื้นที่ตำบลกระแซงและตำบลบางโพเหนืออำเภอสามโคกได้รับความเดือดร้อนเป็นจำนวนมาก และหลังจากเกิดเหตุนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีและพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีได้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมสั่งกำชับขอให้ทางตำรวจเร่งรัดติดตามตัวผู้ที่ก่อเหตุมาแอบประตูระบายน้ำดังกล่าวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่หาข้อมูลจนทราบว่า ในวันเกิดเหตุมีกลุ่มชายต้องสงสัยจำนวน3คนเข้ามานั่งเล่นและอยู่ใกล้บริเวณประตูระบายน้ำในที่เกิดเหตุทราบชื่อหนึ่งคนนั้นก็คือนายเทิดศักดิ์ศรีสมัครหรือนายเบียร์จึงเชิญตัวมาสอบสวนในเบื้องต้นนายเทิดศักดิ์ให้การว่าก่อนเกิดเหตุได้นั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนๆอีก2คนเนื่องจากประตูระบายน้ำอยู่ใกล้กับบ้านพัก หลังจากนั้นเวลาประมาณ2 ทุ่มหรือ 20 นาฬิกาทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านและขณะที่นายเทิดศักดิ์เดินผ่านตู้ควบคุมไฟเปิดปิดประตูระบายน้ำเปิดอยู่นั้น อ้างว่าพบเห็นว่ามีสายปลั๊กไฟห้อยลงมาจึงดันสายไฟเข้าไปในกล่องเพราะเกรงว่ามีลูกเล็กๆจะเดินมาโดนและเกรงว่าจะถูกไฟดูดจากนั้นก็เดินเข้าบ้านไป ต่อมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนายเทิดศักดิ์ก็ได้ยินเสียงน้ำไหลทะลักเสียงดังจึงมองจากหน้าต่างมาก็พบว่าประตูระบายน้ำถูกเปิดและน้ำไหลทะลักเข้ามาจึงตะโกนถามเพื่อนบ้านว่าใครเปิดประตูระบายน้ำ ก่อนที่จะรีบวิ่งออกมาดู เห็นมีกลุ่มชาวบ้านแตกตื่นมายืนดูดังกล่าวซึ่งนายเทิดศักดิ์ยังยืนยันว่าไม่ได้ไปทำการกดสวิตช์เปิดประตูระบายน้ำแต่อย่างใดซึ่งจากการให้การของผู้ต้องสงสัยนั้นทางตำรวจยังต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งและต้องสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดรวมทั้งเพื่อนของนายเทิดศักดิ์และจะต้องรอผลจากการพิสูจน์ลายนิ้วมือให้แน่ชัดเสียก่อน ซึ่งขณะนี้ยังไม่ได้ออกหมายจับ แต่อย่างใด คงต้องรอให้ทุกอย่างชัดเจนเสียก่อน นิว 24 นุราทิพย์ศรีรายงาน